ที่10ที่5ที่9เอาเงินมาใส่เงินตาอยู่เล่าหน่อย40 ปี ถ้าเกิด23หรือ32นี่กัน40 ปี มาหวดก่อนไหมค่ะ
จ้าถือ20,000วันนี้ฝันมาได้กว่าจ้าวันนี้
วันนี้พระท่านได้ฝันเจ้าหวดนี้เพิ่นฝันผู้มาพ่อเพิ่นอยู่นี่มื้ออาทิตย์ก่อน เพิ่นฝันแต่หวดก่อนเดี๋ยวของฝันเองดอกฝันว่าราชการที่10เพิ่นบ่ย่างนี่นะเพิ่นตายเลย ฝันว่าได้ไปแห่เพิ่นก็ว่าคันบ่ถือเพราะว่ามันซื้อตัวไรก็ถือบ่มันสิมีคนฝันเด้เนาะสมัยสมัยเนี่ย ฝันให้ไปแห่เพิ่นเข้าไปในวังแหมมันนี่ก็เบิ่งตามนั้นในซื้อซื่อๆมันเพิ่นก็เจ้าก็ตีให้ถืออยู่เด้อซื้อ89แค่นั้นก็19เลขหนึ่งก็เลขเจ็ดกับตัวเดียวกันเนาะก็79ก็ถือทั้งบนทั้งล่างเด้อ
งวดนี้มากตัวใดจ้า
มัก85เป็น6ค่ะ
มาคือกันตัวนี้
กับ 59
เนาะมาคือกันกับอันเลข
มาตั้งแต่หวยต้องหวดเลยหวดนี้ก็เลขที่8อยู่ต่อ
อืม
ว่า หนูฝันมามันออกหวดกวนนี่ฝันบอก585 ข้างล่างออก59กันนะเพราะว่าหนูสิน้ำนี่
จ้า ฝันแม่นแท้ฮัน ฝันคือแม่นแท้
หนูว่าสิน้ำจังว่าหนูมานี่ฝันมาออกคักๆว่าจะฟ้องถือข้างล่าง20,000เท่านั้น ฮะ พ่อนะ
บ่เห็นหน้าดอกจ้าได้อยู่
พ่อปกติเนี่ย ก็บ่นั่นนี่ตัวก็บ่กล้าสิหลายแต่น้องสาวข่อยถือว่าหลายแล้วมานำกันเขาเรียนหลาย น้องข่อยถือเทละ500,000เทละล้าน
บู๊ถึงแต่ละ500,000มันไหมซื้อหลายบ่นอจ้า
โอ้ยเทละ น้องสาวข่อยอยู่พัทยาก็ซื้อมาเทละเขาก็ซื้อหลักหมื่นพุ่นละ5-6 หมื่น30,000พุ่นละเฮาซื้อละพันสองพันมันสิได้ซ้ำนี่ละเนาะ
ขอบคุณหลายๆจ้า
ซื้อหน้าคนนึงก็ 200,000อยู่แถวบ้านแก่
ไอ้คือเก่า
อันเห็นตัวเลขอยู่ไสก่อนจ้า
นั่นน่ะคุณพ่อ
อยู่ในอัน
ยูทูบเนาะกับ YouTube พอลงไปก็เห็นหมดทุกคนนั่นละวะจ้า
ตะเคียนทิพเกสรเฮาหั่นบ่
ก็เห็นไผเห็นมันน่ะ ไปพ่อจะลงไปแล้วจะขึ้นมาให้สัมภาษณ์ผมนะพ่อเห็นตัวใดเด้อ เดี๋ยวมาเอารางวัลที่หนึ่งกับหนูเด้อมาแตะบ้านไหนคะนี่
เดี๋ยวโทรถามเอา
มีบ่อยู่แถวนี้
นี่เด้อ นี่เด้อผู้คนเมืองเนี่ยนี่ เมื่อเจ้าเมืองจบว่านี่ เป็นว่าแล้วว่ามันจะได้เลขก็ได้จะได้เมือง
สิโทรถามแม่จ้า โอ้ยขอเบอร์แล้วไว้ ถืออยู่แมันบ่จ้าถืออยู่แมันบ่ ถ้าขอเบอร์น้ำเล่าเอาเพิ่นบ่ให้ทายนะ โอ้มันนี่ก็สิถืออีกอยู่นี่จ้า เพิ่นให้หลายโตมาจ้า อืมจ้าให้ถือทางเนาะ
ก็อย่างเมืองมันจะมันเฮ็ดจังไดเนาะ จักโมงแล้ววะ6 โมงจ้ะ
ค่ำแล้ว
ประตูเมืองบาดาลเปิดเวลาย่ำค่ำจังหลาย แต่ว่าของแม่ทิพย์เกสรกับเปิดแล้ว
แน่นอนนะเลขเมื่อวาน
งวดที่แล้วมันจะเปิดคักตัว
จุดธูปเมื่อวาน เลขธูป
เปิดทั้งล่าง
บ่ที่ว่าเด็กน้อยแย่งกันบ่จ้ะ
สามโตโลด
สาธุเด้อปู่
แต่ว่าต้องร่วมใจเป็นพลังสวดมนต์เด้ ซอยให้ประตูเมืองบาดาลเปิดให้ได้ ถ้าสวดมนต์ พลัง
นี่นั่นไม่ใช่ นี่เลยนี่ช่วย มันกินของ
อืม
สวดดังๆเลยอิติปิโส สวดดังๆเลย
นั่น53มีคนถืออยู่ดิไป
ผ้าไหว้พระบูชาดอกไม้เทียนองค์พระรัตนตรัยครบคุณ พอบูชาเราก็อิติปิโสสามจบ แล้วก็จะเริ่มทำพิธีอัญเชิญ
ซื้อหาเป็ดออกหา
เมืองบาดาล ขอเจ้าปู่เจ้าย่าเฮาอยู่นี่ละ ทำให้ ประตูเงินประตูทองให้ ตามธรรมชาติ
ครับ
53
ไม่ออกแล้วนะปกติ53โอ้โหผมซื้อ73
73น่ะมันไปออกเนาะพี่ซื้อ73ตรงๆ
เนอะ
มันไปออกเนาะพี่ซื้อ
ตายห้า ซื้อไป600
ไปออกเนาะ
นั่นแหละได้มาตั้งบัก ตอนที่แต่ใส่ของเลี้ยงซื้อ
แล้วพ่อปู่นี่แหละ
เออนั่นแหละก็มา ตรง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 ๆเลย73ออกที่สุด ทางล่างยังดี
ข้างล่าง
แต่ข้างบนออกอย่างนี้
ข้างบนออกอย่างก่อนนี้
ยัง
ไม่ใช่ พิเศษ
ไม่อยากเอาธรรมดาธรรมดา
ธรรมดา
49
อาจารย์รอดให้49
นี่แหละ ให้เพิ่นเลยแหละนี่ ตัวนี้ เพิ่นขอจาก
นี่เนาะ ผู้ใดมาก็สิได้มาเห็น
ขอจากเจ้าแม่ตะเคียน
72192
ครับ นี่คือผู้ที่นะครับ ผู้ที่เพิ่นมาขอครับ เจ้าแม่ตะเคียนเมื่อสักครู่นี้ครับ นี่คือตัวเลขตัวนี้ครับ ตัวเลขครับ
เลขกันได้ 52 เลขห้าน้อย
ผมเคยบอก
72192 652 แม่ แม่ แม่มาเบิ่งเลขนำกันแม่ แม่มาเบิ่งเลขนำกัน
หัวร้อยเอ็ด
โอ้ อยู่ร้อยเอ็ด
ผมเห็นเลขแล้วมาเบิ่งอยู่
ครับ เราเอาแพงบ่
บ่แพงหรอกครับ ต้องไปเบิ่ง
ตัวนี้คือเลข 6 วะ คือเลข 5 เลข 2 วะ
อยู่ข้างบึง
บ่ หลานผมไปแต่ว่า
แม่นเบิดสิ้นสายตา
บ่แม่น
แม่นบ่
ตัวใดหรอ
คือจัง 652
ตาเราดี
นี่เลข 2 นี่เลข 6 652 นี่
โชค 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 โชค
652 สาธุ สาธุ สาธุ
ที่ว่างวดนี้มั้ง
นี่แม่จ้าเห็นนี่เลข 6 อีหลี นี่เลข 6 นี่เลข 5 นี่เลข 2
225
นี่แม่จ้าเห็นอีหลี นี่มาเบิ่งเปียงนี่คือกันนี่ 52 นี่
ผมบ่เห็น
เลข 6
โอ้ เห็นอยู่
นี่เลข 5 นี่เลข 2
อ๋อ
652
ครับ เอา โชค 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 คือตัวเลขก็ถือหมด เพราะว่าเจ้าแม่ให้ถือ